แตงโมอยู่ไหน
เราพาดมันลงแบบนี้นะครับ ใช้ใช้ส่วนของคอของมันเนี่ยพาดลงตรงที่ระหว่างนิ้วของพวกเรา นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ตรงนี้ครับ เนี่ย ก็แค่เอานิ้วโป้งประคองไว้ที่หลังคอมัน มันก็จะไม่เจ็บปวดไม่เครียดอะไร อีกวิธีหนึ่งก็คือจับที่ข้อศอกของพวกมัน แล้วก็ชูขึ้นแบบนี้ก็จะได้ถ่าย portrait ได้
อ่าถ่ายเพราะเทใครถ่ายบ้าง ถ่ายด้วย ให้บอให้ก๊อฟก่อน
ผลไม้กินน้ำหวาน ทีนี้ถ้าอยากรู้ว่ามันตัวผู้หรือตัวเมีย ก็ดูไข่ ดูจูมัน เออ
นวดกระ
ซึ่งอันนี้ชัด
วิเขารับตา
อุ้ยชัดคืออะไร
ชัดว่าเป็นตัวผู้
อ๋อ
เขาแสบตาไหมหรอ
แสบตา
เขาคือใคร
มันมัน
เขาคือข้างค่ะโอ้เห็นแล้ว
เพราะว่าพวกนี้นะมันจะเป็นพวกที่กินน้ำหวานแล้วลิ้นมันจะยาวมาก คล้ายๆกับค้างคาวเล็บกุด ซึ่งก็จะกินน้ำหวานเหมือนกัน แต่ตัวนี้ไม่ใช่ค้างคาวเล็บกุด เป็นค้างคาวหน้ายาวเล็ก
อีกกลุ่มหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแมลงวันเผาค้างคาวนะครับ ซึ่งมันจะอยู่จับค้างคาวมาวิวัฒนาการร่วมกับค้างคาวอะครับไอ้พวกนี้จะกินเลือดจากค้างคาวเป็นหลักเลย มันมีโอกาสที่มีโอกาสใช้คำว่ามีโอกาสเนาะนำโรคจากค้างคาวมาสู่คน หรือจากคนไปสู่ค้างคาวอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นการศึกษาเก็บตัวอย่างกลุ่มแมลงปรสิตเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สูงอีกสูงอีกสูงอีก
ลิ้นโคตรยาว คอนเทนต์เวอร์
ดูไม่เห็นอุ้มไทก้าเลยเร็วมาดูไม่เห็น
อุ้ยคอนเทนต์มากๆ
เนี่ยฝั่งนี้ดูได้นะ
Oh my god Oh my god
ฝั่งนี้เห็นนะ
เออ
แบบแบบนี้มันเป็นหมอกเออนี่แบบนี้แบบนี้แบบนี้
อย่างนี้เหรอ
พอแล้ว
เอาแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่แบบนี้แบบนี้ขอด้วยขอด้วย
เออได้ได้ของพี่แพท
นิ้วชี้บัง
นี่น่ารักจังเลยน้องนัทอร่อยแน่เลยอ่ะน้องนัทใส่อะไรบ้างเนี่ย
แตงโมล้วน
นัดนะ
แกงส้มน้ำแกงส้มอะไรเป็นกี่ไหม
ๆอ่ะพอแล้ว
จะลืมบอกว่าเป็น
เอาพอแล้ว
ใช่ตัว
อุ้ยสวยจังช็อตนี้
แสบตาใช่ป่ะอุ้ยแสง
ไอ้แสงเยอะเกิน
ของพี่ของพี่ไกลได้ปะแสดงว่ามันอยู่นานนะ
แสงยกขึ้นอีกหน่อยได้ไหมครับ
แสงยก
ขึ้นอีกหน่อย
แสงหาใครนะ
อย่าอย่าตรงเกิน
ครับพี่บวยตัวนี้
นิ่งกิ๊บเลยนะ
อุ้ยบังอ่ะ
ใครบัง
ต้องพัง
นี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอานะ
พี่ก้อย
ดองดองใส่ได้ไหมคะพี่แพทตัวนี้หรือว่าน่าเอ็นดูเกินไป
อยู่ไว้ถ่ายนานขนาดนี้ก็รีบถ่าย